รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษามันเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ดี นะครับอยู่ในสภาพที่ดี ตามครรลองแบบอิสลาม ที่บอกว่าตามครรลองแบบอิสลามเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องจะต้องหันมาคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับว่า อิสลามเนี่ยสอนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ สอนอะไรแก่เราเรื่องของสุขภาพ อย่าลืมนะครับว่า ในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า เรา นะครับไม่ได้ทำให้ สู่เจ้านี้มีข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้นในศาสนาของเรา ในกุรอาน ในบัญญัติของอัลลอฮ์ ในกฎหมายในหลักชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ ครอบคลุมเกี่ยวกับกระบวนการของการดำเนินชีวิตทั้งหมดเนี่ย อิสลามไม่มีข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้น ซึ่ง บางคนไม่เข้าใจ ก็หาว่าบกพร่องเรื่องนั้นไม่มีเรื่องนี้เรื่องนู้นไม่ได้กล่าวเอาไว้ แต่ถ้าหากว่ามานั่งตรึกตรองใคร่ครวญศึกษาดูดีๆแล้วทุกอย่างมีหมดเลย อ่ะมาดูเรื่องของสุขภาพนะพี่น้องคิดตามนะ หลักการอิสลามนี่นะ บอกเอาไว้นะครับว่า เรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ย อิสลามห้าให้เอาไว้ห้าหลักด้วยกัน ทางกุรอานแล้วก็หะดีษ พูดถึงห้าหลักต่อไปนี้ที่เราจะต้อง ทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง เอ่อประมาณ สามสี่ ประการ เกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคทั้งนั้นเลย สามถึงสี่ ประการเนี่ยเกี่ยวกับการบริโภค อีกหนึ่งประการเกี่ยวกับเรื่อง จิตสำนึก แห่งการบริโภค ว่าเราจะบริโภคในลักษณะเช่นใด เอามาดูทีละข้อนะ ถ้าเราทำตามอย่างนี้ได้ แล้วก็ด้วยหัวใจที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง อัลลอฮฺก็จะโปรดปรานให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในลักษณะที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์ ไม่มีโรคไม่มีภัย นอกจากบางสิ่งบางช่วงที่อัลลอฮฺส่งโรคภัยมาเป็นบททดสอบเท่านั้นเอง ทีนี้ เคยได้ยินไหมพี่น้อง อาการต่างๆทางร่างกายเนี่ย แพทย์จีนเขาบอกว่ากินอะไรก็เป็นไอ้นั่น เขาพูดไว้ดีนะ กินอะไรก็เป็นไอ้นั่น เบาหวานอ๋อเรื่องการกิน ไตเนี่ยพิการอ๋อเรื่องการกิน เส้นเลือดในหัวใจตีบตันเส้นเลือดในสมองตีบตันอ๋อเรื่องการกิน ความดัน นะครับ โรคมะเร็ง โรคอะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย แพทย์จีนเขาจึงให้ข้อสรุปไว้ข้อหนึ่งก็มันเป็นสิ่งที่เป็นจริงไปตามนั้นตามหลักวินิจฉัยของการแพทย์กินอะไรก็เป็นไอ้นั่น เพราะฉะนั้นในเรื่องการกินเนี่ยอิสลามสอนเอาไว้อย่างนี้นะข้อที่หนึ่งผมบอกว่ามีห้าข้อนะข้อที่หนึ่ง ฮาลาลันตอยยิบัน กินแบบฮาลาลหมายถึงอาหารนั้นเป็นสิ่งที่อนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ตอยยิบันดีเหมาะสมและก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย บางทีมันฮาลาลเป็นที่อนุมัติในหลักการของอิสลาม แต่บางครั้งมันไม่เหมาะสมมันเกิดอันตรายต่อร่างกายก็ ควรหลีกเลี่ยง จะไปบริโภคมากๆเดี๋ยวก็เป็นในส่วนนั้นนั่นแหละ เช่นอย่างผมเนี่ยนะ อาหารทะเลบางอย่างเนี่ยโอ้ไม่เหมาะสมกับผมเลยไม่ดีสำหรับผม เช่นปลาหมึกเนี่ยตอนนี้อายุมากแล้วความดันก็เริ่มมีแล้วไขมันในเส้นเลือดก็เริ่มมีแล้วตอนนี้ทำไมอ่ะ เรื่องเรื่องปลาหมึกต้องลด เรื่องอะไรเรื่องปูเรื่องกุ้งโอ้ล้วนแล้วแต่ไขมันเยอะๆทั้งนั้นเลยซุปหางวัวนี่ต้องลดละ ดีเป็นประโยชน์และก็ไม่สร้างอันตรายต่อร่างกายนี่ต้องคิดใคร่ครวญตรงนี้ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งใดก็ตามแต่ศาสนาอนุมัติแล้วเป็นฮาลาลหมายถึงได้รับอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วชะดะเลยไม่ได้ดูเลยถึงความเหมาะสม ไม่ได้พิจารณาถึงคำว่าตอยยิบัน แปลว่าดี เหมาะสม ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ตอยยิบันเนี่ย สามความหมายอย่างต่ำเนี่ยสามความหมายว่าดีด้วยเหมาะสมกับร่างกายด้วยแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย นี่คือข้อที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริโภคถ้าหากว่าอยากจะให้สุขภาพดีพิจารณาเรื่องอาหาร ข้อที่สอง วิธีการกินอาหารอ่าพี่น้อง ท่านนบีบอกว่า สภาพของมนุษย์เนี่ย จะไม่มีอันตรายอะไรอันใดนะครับมากไปกว่าการบรรจุอาหารเต็มปิ้น เต็มอิ่งอย่างแน่นท้องเนี่ย สภาพเช่นนี้อันตรายมากต่อสุขภาพ ไม่มีสภาพอันใดที่จะเป็นสิ่งอันตรายต่อสุขภาพมากไปกว่าการกินอิ่มปิ้น จนแน่นท้อง ไอ้การกินแบบไม่บรรยะบรรยังกินแบบแน่นท้องนั่นแหละพี่น้องครับ หลังจากนั้นไปนอนด้วยนะโอ้โหไปกันใหญ่เลย ผมเองก็นิสัยเสีย บางทีภรรยาก็เตือนบางทีลูกๆก็บอกว่าโอ้บ้าบ้า กินเยอะแล้วไปนอนระวังนะโรคเกิด โรคกรดก็คือโรค อะไรนะเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต้องปรับปรุงแก้ไข เพราะนั้นไอ้เรื่องวิธีการกินเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากระเพาะของเราให้แบ่งไว้สามส่วนไอ้เรื่องนี้พูดมาเยอะแล้ว หนึ่ง บรรจุอาหารสอง กินน้ำ แต่ว่าน้ำกับอาหารเนี่ยบางที เทียบเท่ากับสัดส่วนและท่านนบีสอนว่าให้พอๆกันเลยนะ พอแบ่งกระเพาะไว้สามส่วนเนี่ยหนึ่งอาหารสองน้ำ น้ำ สามปล่อยให้มันว่างๆเอาไว้ถ้ากินในลักษณะเช่นนี้นะอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็พิจารณาข้อที่หนึ่งด้วยก็คือฮาลาลันตอยยิบันดีเหมาะสมต่อร่างกายและไม่เกิดอันตรายต่อร่างกายกินลักษณะไหนแบ่งกระเพาะไว้สามส่วนตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง อัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือสิ่งที่เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราได้ปฏิบัติตาม หลักการที่อิสลามได้สอนเราในเรื่องนี้ สองข้อแล้วพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของการกินการบริโภค ข้อที่สามพี่น้องครับ ข้อที่สามเกี่ยวกับเรื่องของการกินการบริโภคเนี่ย แต่ละสัปดาห์พี่น้องฟังเอาไว้นะ แต่ละสัปดาห์ ให้ถือศีลอดสองวัน แปลว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยกิน กินแบบข้อหนึ่งแบบข้อสองเนี่ยนะกินตามข้อหนึ่งข้อสองข้อที่สามเนี่ยพยายามนะเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นวิธีการเนี่ย ถ้าปฏิบัติได้นะโอ้โหสุขภาพร่างกายก็จะดี กินอาทิตย์ละห้าวัน นะสามมื้อกินแบบเหมาะสมตามข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็สองวันคือวันจันทร์กับวันพฤหัสเนี่ยพยายามถือศีลอด อดสองวันแล้วก็กินห้าวันอดวันไหนครับ อดวันจันทร์ แล้วก็อดวันพฤหัส นะทำได้อย่างนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ร่างกายของเราระบบการย่อยของเราระบบดูดซึมสารอาหารของเราระบบลำไส้ ก็จะได้พักผ่อนไปสองวันเดือนหนึ่งก็ประมาณแปดวันแปดวัน ได้พักผ่อน นะเขาเรียกว่ามีรีแลกซ์นะครับร่างกายของเราเวลา ทำงานหนักๆมันก็ต้องพักผ่อน แต่ของข้างในเนี่ยต้องวางแผนให้มันพักผ่อนด้วยนะ หัวใจเนี่ยพักผ่อนบ้างหรือเปล่าพี่น้อง นะเต้นอยู่ตลอดเวลา บางทีก็เต้นแรงนาทีหนึ่งตั้ง หลายสิบเที่ยว บางคนเนี่ยเกิด เกิดผิดปกติหัวใจเต้นนาทีหนึ่งเป็นร้อยอ่ะมีเหมือนกัน ก็ต้องคิดให้หัวใจนี่พักผ่อนคิดให้กระเพาะอาหารพักผ่อนคิดให้ลำไส้มันพักผ่อนด้วยโดยการถือศีลอดเท่าไหร่ครับ สามเอ่อสองวันสองวันนะครับจันทร์กับพฤหัส นี่แหละ ระบบ อะไรนะระบบของสุขภาพระบบของการย่อยระบบกระเพาะอาหารลำไส้ก็จะได้มีโอกาสได้พักผ่อน และในขณะที่อาหารมันไม่มีเนี่ย ระบบการขับถ่ายของร่างกายก็จะไปย่อยเอาสารที่มันตกค้าง สารพิษที่มันตกค้างในร่างกายเนี่ยออกไปด้วยนะครับอันนี้ อาจารย์แพทย์นะครับซอและพูดอยู่หลายครั้งในเรื่องการกินนะครับเรื่องของสุขภาพร่างกาย สามข้อแล้วนะพี่น้องตามที่อิสลามได้บอกเอาไว้นะครับ ประการที่สี่พี่น้อง ประการที่สี่เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้เรากินอาหารในลักษณะที่ไม่ฟุ่มเฟือย กินอาหารในลักษณะที่ไม่ฟุ่มเฟือยเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสุขภาพล่ะ พี่น้องสังเกตนะ พอเวลากินอาหารแบบฟุ่มเฟือยแล้วนี่นะพี่น้องครับ สมมติเราสั่งมาเยอะ ไอการที่จะกินและแบ่งกระเพาะไว้สามส่วนเนี่ยสาว่าจะยากซะแล้ว หรือสั่งอาหารมาเยอะอาหารมันมีเยอะเนี่ยนะ บอกตรงๆว่ากินสมมติว่ากินตามที่นบีได้บอกเอาไว้กินไว้แบ่งกระเพาะสามส่วนอาหารหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนแล้วก็ว่างๆเอาไว้อีกหนึ่งส่วนนี่นะอาหารมันก็เหลือพอเหลือก็ทิ้ง พอทิ้งอาหารเขาเรียกว่ากินทิ้งกินขว้าง กินในลักษณะที่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยพี่น้องรู้ไหม มันไม่ดีต่อสุขภาพของเราอย่างไร ไม่ดีครับเพราะอะไรอัลลอฮ์ดูอยู่นะอัลลอฮ์โกรธกริ้ว ในเมื่ออัลลอฮ์โกรธกริ้วแล้วพระองค์จะไม่ให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์อะไรจากอาหารมื้อนั้นๆนี่เป็นสิ่งที่อุลามะเขาเอามาโยงกัน กินแบบสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยในหลักข้อที่สี่เนี่ยเป็นผลทำให้สุขภาพร่างกายไม่ดีไปด้วย เพราะอะไรอัลลอฮ์จะไม่ให้บารักัตในการกินครั้งนั้น อาหารเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ต่อร่างกายจะเกิดมีบารักัตต่อร่างกายเนี่ยด้วยการอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่หมายความว่าเราหาสรรหาสิ่งต่างๆที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากินแล้วมันก็จะผลักดันให้ตัวของเรานี่นะครับได้มีร่างกายที่แข็งแรงอย่างเดียวไม่ใช่นะ กินเข้าไปแล้วจะเป็นประโยชน์และก็ก่อให้เกิดคุณงามความดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานั้นอยู่ที่การอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอยู่ในลักษณะที่กินทิ้งกินขว้าง จบพี่น้อง จะไม่ได้รับความจำเริญจากอาหารมื้อนั้นๆด้วยด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นกิน ก็ต้องกินด้วยจิตสำนึกว่า ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นอยู่ณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากินก็ต้องกินตามคำสั่งของอัลลอฮฺสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้โอ้ก็ฉันมีเป็นร้อยร้อยล้านน่ะจะเป็นอะไรแค่ทิ้งของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แม้แต่ข้าวเม็ดเดียวคุณเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านก็ทิ้งไม่ได้ ถ้าสุรุ่ยสุร่ายกินทิ้งกินขว้างได้รับการละอานัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องนี้บรรดาอุลามะก็เอามาโยงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วย ข้อที่ห้า ข้อที่ห้านี้เกี่ยวกับสุขภาพของเราเช่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชี้แนะไว้ในหะดีษบทหนึ่ง อัลมุมินุลกอวียุ อัฟดะลูวะอะฮับบุอิลัลลอฮิมินัลมุมินิดดออีฟ ท่านนบีบอกว่า มุมินที่แข็งแรง มีสุขภาพร่างกายที่ดีนั้นดีประเสริฐและเป็นที่รักยิ่งนะอัลลอฮ์มากกว่ามุมินที่อ่อนแอหะดีษนี้มีการอธิบายว่าจำเป็นที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยพาภรรยา เช่นท่านหญิงไอชะห์ พาภรรยาออกวิ่งแข่ง แรกๆนี่นะภรรยานี่ชนะ เพราะตอนนั้น ยังไม่มีน้ำหนักของร่างกายมากนัก พอเวลาอยู่กันนานวันนานวันเข้าโอ้ท่านหญิงไอชะห์ ท่านบอกว่าฟะลัมมาฮามินตุลละฮ์มาเมื่อฉันแบกเนื้อหมายถึงเมื่อฉันอ้วนขึ้นฉันก็วิ่งแพ้ท่านรอซูล แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยท่านนบีส่งเสริมอย่างเช่นพวกฮาบาชาเนี่ยมาเล่นอะไรนะต่อสู้ปล้ำกันนะครับมวยปล้ำแล้วก็เล่นกันข้างหน้ามัสยิดท่านนบีก็ยืนดูอยู่และก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีส่งเสริม เพราะฉะนั้นห้าหลักนี่นะพี่น้องครับห้าหลักเกี่ยวกับสุขภาพตามสิ่งที่อยู่ในกรอบของอิสลาม คิด ใคร่ครวญ นำไปปฏิบัติซะ และสุขภาพร่างกายของเราก็จะดีด้วยความโปรดปรานด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
لا إله إلا الله.